วันนี้เราจะทำแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้วันนี้ก็คือ แกงหน่อไม้ที่ไม่มีหน่อไม้ โอเคปะ ด้วยความที่อยากกิน มันไม่มีหน่อไม้ขาย ก็ใส่แค่เครื่องพวกนี้พอ แกงหน่อไม้ที่ไม่มีหน่อไม้ งงไหม ไม่งงหรอก อันนี้เราจะไม่ตัดต่อวิดีโอนะ อันดับแรกก็ใส่น้ำใบยะนาง แล้วก็หอม หอมแล้วก็พริก ตำใส่ลงไป มันบันทึกภาพคนเดียวอะเนาะ ฟักทองสุกยาก ใส่ฟักทองไปก่อน ฟักทองสุกยาก เราจะใส่ฟักทองลงไปก่อนนะ แกงหน่อไม้ที่ไม่มีหน่อไม้ รับประกันว่า น่าจะออกมาอร่อยแหละ มันก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะ ทำคนเดียว ใส่ฟักทองลงไปก่อน สุกยาก ใส่ฟักทอง คือหน้านี้มันจะหาหน่อไม้สดยาก ใส่ฟักทอง ใส่บวบ ใส่ไปเลย ยิ่งสุกๆ ยิ่งอร่อย เราจะไม่แกงแบบเขียวๆ นะ เราจะแกงแบบคนอีสาน เขาจะแกงให้มันสุก แต่ถ้าคนภาคกลางก็จะไม่สุกมากใช่ปะล่ะ ถ้าเป็นคนอีสานก็จะผัดผักก็ผัดสุกๆ ใส่บวบ มีทั้งบวบเหลี่ยมและบวบงูนะ เห็ด เราเป็นคนที่มีความรู้สึกว่า เห็ดอะมันสุกยาก คือมันไม่ได้สุกยากหรอก คือมันต้องสุก ถ้ามันไม่สุกเดี๋ยวมันจะแบบ เหมือนมัน เห็ดมันไม่สุกมันกินไม่ได้อะ ใส่ไปเลยเยอะๆ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบใส่ลงไป กระเจี๊ยบเนี่ยอร่อยนะ ใส่แกงหน่อไม้อะ มันจะลื่นๆ มันทำให้น้ำแกงเข้มข้น ใส่กระเจี๊ยบลงไป แกงเยอะๆ เลย เพราะว่ามันทำยาก ใส่ปลาร้าลงไป อันนี้เราตวงแล้วนะ ทัพพีครึ่ง แล้วก็ใส่ชูรสลงไป มันทำคนเดียวอะเนาะ มันจัดคนเดียวเนาะ น้ำปลา น้ำปลานิดหน่อย อันนี้เราตวงแล้วนะ เรารู้ว่าปลาร้ามันเค็มแค่ไหน เห็นไหม ตอนแรกเหมือนมันจะเยอะใช่ไหม เหมือนน้ำมันจะไม่พอ พอมันยุบแล้วก็แบบ มันก็จะพอ ใส่ใบแมงลักลงไป วันนี้ไม่มีชะอม จริงๆ แล้วมันขาดไม่ได้คือชะอมนะ แต่ว่าตลาดที่ไปซื้อมันไม่มี คือเขามีอะไรเราก็ใส่เท่านั้นแหละเนาะ ทำกินเอง จริงๆ มันขาดไม่ได้คือชะอม โอเค เสร็จ